หน้าเนี่ยจะเปลี่ยนตัวหลอดมาเป็น แอล อี ดี แล้วเรียบร้อย ดูเครื่องยนต์ก่อน ดูโครงสร้างก่อน แล้วประกันโครงสร้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนอยู่แล้ว นิ้วเดียวเนี่ย นี่ นิ้วเดียวเลย นิ้วเดียวเลยไม่ติดนะครับ ความสะอาดด้านในเนี่ยโอ้โห คือแบบใสๆเดิมๆ ผ่อน ห้าพัน ทรงแม่งเอาเรื่องจัดเลยนะฮะสำหรับรถเข้าใหม่ตัวนี้นะครับ คันนี้เป็น Brio หนึ่งจุดสอง ตัว V Auto ปี สองพันสิบเจ็ด ไมล์แสนเดียว ผ่อน ห้าพัน ตลอดสัญญา เฮ้ย นี่เรื่องจริงนะครับ ตัวนี้นะเป็นตัว Brio ที่เป็นแบบ ห้า ประตูโหตอนนี้หากันเยอะมากนะครับ พอเวลามันมีการจัด fitment ลงล้อและตัวรถเนี่ย มันจะกลายเป็นรถที่แบบ แม่งมีทรงได้มากเลยนะฮะสำหรับ Ecocar แบบไซส์ไม่ใหญ่มากนะครับ ตัวนี้นะเป็นสีขาวเดิมๆนะครับ ไฟหน้าเนี่ยจะเปลี่ยนตัวหลอดมาเป็น แอล อี ดี แล้วเรียบร้อย แต่ว่าพวกแบบอย่างตัวไฟลงไฟหรี่นะครับ ก็จะเป็นหลอดไส้แบบธรรมดา กระจังหน้าจะเป็นตัวสีดำ piano black โลโก้จะเป็นแบบโครเมียมนะครับ รถตัวรุ่นนี้ไม่มีอะไรเยอะเลยครับ และก็ไม่มีอะไรซับซ้อนด้วย แม่งถูกและดีสำหรับ Brio เนี่ยคำสองคำนี้ใช้ได้จริงแน่นอนนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราให้ดูตัวเครื่องยนต์หน่อยฮะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตร มันจะไม่เหมือนกับตัวนิสสันมาร์ชนะ เพราะว่าอย่างมาร์ชเนี่ยมันจะเป็นตัว สาม สูบ แต่ถ้าเกิดอย่างของ Brio เนี่ยมันจะเป็นตัว สี่ สูบ ดูเครื่องยนต์ก่อน ดูโครงสร้างก่อน แล้วประกันโครงสร้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนอยู่แล้วนะฮะ เครื่องเดิม เกียร์เดิม ไอ วี Tech นะครับ ตัวนี้นะ สำหรับก่อนส่งมอบ น้ำมันเครื่องเราเปลี่ยนให้ ตั้งศูนย์ถ่วงล้อเราทำให้ ระบบไฟทุกอย่างเช็คให้ใหม่ทั้งหมดก่อนที่จะมีการส่งมอบ ฝากระโปรงฝากระโปรงทุกอย่างคือเดิมหมด น็อตไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีนะครับ ตัวคานหม้อน้ำบนล่างนะฮะ คัดสีด้านใต้ ทุกอย่างเป็นของเดิม ตัวรถโหลดเตี้ยแบบนี้หลายคนจะกังวลเกี่ยวกับตัวคานหม้อน้ำก็คือมันจะเป็นติ่งอยู่ใต้ด้านล่าง อันนี้ไม่มีกระแทกนะครับ แล้วก็ไม่มีขูดด้วย เดี๋ยวจะให้ดูตัวทรงด้านข้าง สำหรับตัวเนี้ยโอ้โห อันบอกเลยว่านานๆจะได้เข้ามาสักคันหนึ่ง เพราะว่ารถในส่วนของสภาพ ที่ไม่เกินปี สองพันสิบเจ็ด แบบเนี้ยคือมันน้อยมาก และสำหรับคันนี้นะ ถ้าเกิดเห็นด้านข้างแล้ว ไม่ร้องว้าวเนี่ย ไม่ใช่ปฏิพัทธ์ออโต้แน่นอนนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันทำมาเพื่อแบบคนที่ต้องการ Brio ตัว ห้า ประตูแบบนี้จริงๆ ล้อเบิกใหม่ใส่เป็นตัว ซี อี ยี่สิบแปด นะครับ มันก็จะเหมือนกันแหละนะ แต่งานตัวเนี้ยมันจะเป็นก้านที่มันเป็นซี่แฉกเยอะกว่า ซี ยี่สิบแปด นะครับ หรือว่าเรียกอีกแบบหนึ่งใครรู้ว่าเรียกว่ายังไงสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ แล้วก็ยางเนี่ยเปลี่ยนใหม่สี่เส้น ตัวยางนี่จะเป็น หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบ อาร์ สิบห้า ตัวยางตรงนี้จะเป็นปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เบิกใหม่เลยนะฮะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ ตัวนี้ยางปี สองพัน โอ้ ยี่สิบสี่ ครับ อันดูผิดสัปดาห์ที่ หก ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ถ้าเกิดเราดูจากตัวซุ้มกับตัวแก้มยางเนี่ย เอาความห่างนะ สองนิ้วสอด ของอันเข้าได้ แต่ถ้าเกิดนิ้วอันเนี่ยมันเป็นนิ้วใหญ่นะ นิ้วเดียวเนี่ย นี่ นิ้วเดียวเลย นิ้วเดียวเลยไม่ติดนะครับ เพราะนั้นพอเวลาคงขับอะไรอย่างพวกนี้กลัวแบบจะกระทงกระแทกอะไม่มีอยู่แล้ว ถ้าเกิดมันกระแทกอะมันกระแทกตั้งแต่โดยเบื้องต้นอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดอย่างแบบนี้คือมันจัด fitment มาค่อนข้างที่จะลงตัว แล้วก็ match กับตัวรถที่มันเป็นสายแบบแต่งซิ่งซิ่งแบบนี้นิดนึง แค่นี้พอแล้วนะครับ คราวนี้ให้ดูสภาพตัวภายในกันบ้าง สำหรับ Brio เนี่ยอันชอบนะ เพราะว่าในเรื่องของระบบปรับอากาศเนี่ยมันจะมีเป็นออโต้ และก็ตัวแอร์จะเป็นแบบ Coolmax นะครับ ความสะอาดด้านในเนี่ยโอ้โหคือแบบใสๆเดิมๆ พวงมาลัย multi เครื่องเล่นตรงนี้เนี่ยเป็น ซี ดี วิทยุ เอ็ม พี สาม ต่อบลูทูธได้นะ ถามว่าตรงนี้เล่นยังไงสำหรับการต่อบลูทูธโอ้โหง่ายมากนะครับ เดี๋ยวนี้สอนให้ Airbag เอ บี เอส ครบหมดเบาะผ้าสีดำเดิมๆ ไม่มีขาดไม่มีเปื้อนนะครับ พวกน็อตซ่องนงซ่องในข้างประตูไม่มีการขยับแม้แต่ตัวเดียว ไม่มีรอยถอดแน่นอนนะฮะ ขึ้นลงแบบนี้ ง่ายมากนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าสำหรับตัวรถใน fitment แบบนี้ แล้วก็รถในคลาสแบบนี้ มันอาจจะไม่ได้แบบเหมาะสำหรับในทุกๆคน มันต้องคนที่แบบชอบจริงๆนะฮะถึงจะสามารถที่ใช้รถแบบนี้ได้ แต่ถ้าเกิดอย่างเราดูนะครับในศัพท์ของแบบอย่างพนักงานบริษัทนะฮะคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบแบบแต่งรถนิดนึง แต่ไม่อยากไปเสียต้นทุนอะไรเพิ่มเติม และก็อยากจะผ่อนแบบสบายๆด้วย ตัวนี้ตอบโจทย์มากที่สุด สองนั่นก็คือสำหรับคนที่อาจจะกำลังทำครอบครัวอยู่ตอนนี้ เราอาจจะหารถไว้ให้ลูกใช้ไว้ไปทำงาน เราอาจจะหารถไว้ให้ลูกใช้ไว้ไปเรียนนะครับ เพราะนั้นอย่างตัวนี้ผ่อนอยู่เดือนละ ห้าพัน ไม่ต้องคิดเยอะ แอร์เย็นเพลงเพราะรับประกันโครงสร้างนะครับ ตัวนี้เนี่ยมีติดเซ็นเซอร์มา สอง จุดนะครับ พอเวลาเข้าเกียร์ทงเกียร์ถอยอะไรพวกนี้มันจะได้ปลอดภัย ไฟท้ายเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะตัวโคมโดนัทเป็นแบบนี้เลย ฟิล์มก็จะเป็นตัวเบอร์ทึบนะครับ แล้วก็สปอยเลอร์ไฟเบรกตรงที่สามครบหมด คราวนี้เนี่ยวิสัยทัศน์ในการเปิดตัวประตูท้ายเดี๋ยวดูนะ มันจะเป็นการเปิดแบบนี้ มันต้องเปิดมาจากตัวด้านใน เดี๋ยวอันจะเอากุญแจให้ เปิดจากตัวด้านในก็ได้ หรือว่าจะปิดจากตัวกุญแจก็ได้ นี่จะเป็นแบบนี้เลย เห็นไหมฮะ เพราะนั้นทรงเนี่ย ถ้าเกิดอย่างเราเปรียบกับพวกรถยุโรปเนี่ย มันจะเหมือนกับตัวซีล็อกโค นะครับ คล้ายๆกับซีล็อกโคนะ อันนี้อันก็เปรียบเทียบเยอะเกินไปหรือเปล่านี่ก็ไม่รู้นะ แต่ถ้าเกิดอย่างสายตามองเนี่ย มันจะเหมือนกับพวกแบบรถในทรงพวกแบบอย่างซีล็อกโคอะไรอย่างแบบนี้ เพราะว่าถ้าเกิดอย่างเอาจริงๆเนี่ย ตัดประตูตอนหลังออกไปเนี่ย และสามารถที่จะทำเป็นตัวระนาบเดียวกับพื้นรถได้เลยเนี่ย โอ้โห มันจะเป็นอะไรที่สวยมากสำหรับตัวนี้นะครับ แต่มันอยู่เป็นรถใน segment A นั่นก็คือจะเป็น Ecocar หนึ่งจุดสอง เกียร์ออโต้ ซี วี ที นะครับ เดิมๆ ซอกในสวยๆเลยนะฮะ ไอสายตรงนี้น่าจะเป็นตัวสายไฟนะครับ อันนี้ก็น่าจะเคยเห็นกันมาบ่อยอยู่แล้ว แล้วก็โช้คนะฮะ ฝาท้ายจะมีอยู่แค่ฝั่งเดียวเห็นไหมฮะ นี่คือเป็นความแตกต่าง เฮ้ยแม่งสวยนะ ตัวห้าประตูเนี่ย คนก็จะให้ความนิยมมากกว่าตัวสี่ประตูเนี่ยเยอะมาก แต่สำหรับคราวนี้เนี่ยสิ่งที่มันต่างกันอย่างก็คือความหายาก รถเนี่ยมันมีอยู่ในท้องตลาดนะบางคนบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวไปประมูลเอาก็ได้ รถมีตั้งเยอะตั้งแยะ คราวนี้เนี่ยถูกต้องครับไม่ปฏิเสธ แต่คราวนี้ในเรื่องของราคาที่ดี ในเรื่องของตัวเกรดที่ดี ในเรื่องของสภาพในหลาย ๆ อย่างที่ดีที่สุดสำหรับ บี โอ มือสองเนี่ยมันหาแบบนี้ไม่ได้แล้ว อันนี้ยังกล้าพูดได้เลย และสิ่งหนึ่งที่ผ่อน ห้าพัน ได้อะไรบ้าง ล้อแม็กใหม่สี่วงจัดทรงตัวรถพร้อมยางใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ตัวนี้อันรับประกันโครงสร้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมพี่ๆสำหรับราคาเนี่ย สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เอาแบบนี้เอาแบบนี้ ลูกค้าที่กำลังดูอยู่ใน YouTube ตอนนี้นะ บี โอ ห้า ประตูตัวนี้ปี สิบเจ็ด เกียร์ออโต้ไม่แสนเดียว ถามว่าออกรถใช้เงินเท่าไหร่ หกพัน บาทจบเลย ผ่อน ห้าพัน ตลอดสัญญาออกรถ หกพัน บาทจบทันทีนะครับ ไม่ว่าจะมีเครดิตหรือว่าไม่มีเครดิตก็ดี สนใจโทรติดต่อมาได้เลยที่เบอร์เดิม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ห้า สี่ หรือว่า Line แอดปฏิพัทธ์ออโต้ก็ได้เหมือนกัน คันเดียวนะ อย่าให้ต้องมีเหตุการณ์เกิดยานแย่งกันเหมือนซื้อรถกับข้าว เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเกิดเห็นก่อน มีโอกาสก่อน มีสิทธิ์ก่อน จอง และจัดไฟแนนซ์เอาไว้ ไปได้แอนบอกไปได้ ไปไม่ได้แอนบอกไปไม่ได้ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้าน มีจัดส่งรถให้ถึงหน้าบ้าน เข้าใจตรงกันนะฮะ เพราะนั้นคันนี้สวยจริง ดีจริง และมีอยู่จริงที่ปฏิพัทธ์ออโต้ โทรติดต่อตอนนี้ได้เลยนะครับ